สีย้อมผมติดผิวล้างออกแบบนี้ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินด้วยนะคะ 1. ยาสีฟันหลีกเลี่ยงสูตรมิ้นท์หรือว่าสูตรเย็นพิเศษเพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้โดยให้บีบยาสีฟันลงบนคราบสีย้อมผมใช้นิ้วหรือว่าผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นขยี้เบาๆให้ทั่วบริเวณจากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่นแล้วก็สบู่เหลวค่ะ 2. Cleansing water เป็นตัวช่วยที่ดีที่จะช่วยลบน้ำยาย้อมผมออกจากผิวได้เพราะมีส่วนผสมของน้ำมันซึ่งช่วยล้างน้ำยาย้อมผมออกจากผิวได้แบบไม่ทำให้ผิวระคายเคืองด้วยค่ะ 3. ปิโตรเลียมเจลแนะนำให้ทาปิโตรเลียมเจลก่อนย้อมสีผมเพื่อป้องกันคราบสีย้อมผมติดผิวหนังหากอยากใช้ลบน้ำยาย้อมผมแนะนำให้ถูวนเบาๆบริเวณที่สีติดจนคราบสีย้อมผมจางลง 4. น้ำยาล้างเล็บจะเหมาะสำหรับบริเวณมือเท่านั้นแนะนำให้เทน้ำยาล้างเล็บใส่สำลีก้อนกลมถูลงบนคราบสีย้อมผมที่ติดผิวหนังออกเบาๆค่ะ 5. แอลกอฮอล์ล้างแผลเหมาะแค่สำหรับบริเวณมือหากใช้กับผิวหน้าอาจทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็อักเสบได้เพียงแค่ชุบกับสำลีแล้วก็เช็ดบริเวณที่มีคราบน้ำยาย้อมผม 6. Baby Oil เป็นสารทำความสะอาดตามธรรมชาติโดยค่อยๆถูวนเป็นวงกลมบริเวณที่เปื้อนสีย้อมผมจากนั้นล้างสีและน้ำมันออกด้วยน้ำอุ่น 7. นำเบกกิ้งโซดา1หยิบมือผสมกับน้ำมะนาวและน้ำยาล้างจานเพียงเล็กน้อยแต่วิธีนี้จะไม่เหมาะสำหรับผิวหน้าเพราะอาจจะทำให้ผิวแห้งและเกิดการระคายเคืองได้สาวๆคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยกันด้วยนะคะ